skill ที่หนึ่ง สามเหลี่ยมคือ skill ที่สอง วงกลม skill ที่สาม นะฮะนี้นะครับ แล้วก็สามารถกดปิดบลูทูธได้เลยนะครับผม ปุ๊บมันจะดับให้อัตโนมัติเลยนะครับ สวัสดีผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนใช้งานจอยรุ่นนี้นะครับ ผมให้สามารถเล่นเกม Summoners War Chronicles ได้นะครับผม ใช้งานบน iPhone iPad นะครับ พอดีมีลูกค้าซื้อนะครับ เอาไปใช้กับ iPad นะครับ ก็อยากจะให้ผมสอนเชื่อมต่อนะครับ แล้วก็เล่นเกมนี้นะจอยตัวนี้นะครับความจริงมันมีที่จับมือถือด้วยนะครับ แต่ว่าผมเอามาใช้กับ iPad นะครับ เลยถอดที่จับออกนะครับผม ก็ถ้าซื้อจากทางร้านผมนะครับ ก็มีที่จับให้พร้อมเล่นเลยนะครับผม แล้วก็จอยตัวนี้นะครับมันมีมอเตอร์สั่นด้วยนะครับ ก็หมายความว่าถ้าเราไปเล่นเกมที่มันรองรับระบบสั่นของจอยนะครับ มันก็จะทำงานสั่นเหมือนเราเล่นจอยจอย PlayStation หรือว่าจอย Xbox เลยนะครับผมสำหรับการเชื่อมต่อกับ iOS นะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone iPad นะครับ เราจะเชื่อมต่อแบบนี้นะครับ กดที่ปุ่ม B ค้างนะครับ แล้วก็กดที่ปุ่ม Home นะครับ ไฟมันจะกระพริบดวงที่สี่นะครับผม แล้วก็ไปที่หน้าบลูทูธนะครับ เปิดบลูทูธนะครับ ชื่อสัญญาณนะครับ มันจะชื่อว่า Dual Shock สี่ Wireless Controller นะครับ ครับ พอเชื่อมต่อปุ๊บไฟที่กระพริบอยู่มันจะนิ่งแบบนี้นะครับผม แล้วก็เราสามารถเข้าไปในเกม Summon War Summoner War ได้เลยนะครับผม เนี่ยสามารถเข้าไปเล่นได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปเซตอะไรให้มันยุ่งยากเลยนะฮะ ขอเพียงแค่เราเชื่อมต่อถูกวิธีเท่านั้นนะครับ ก็เล่นได้เลยนะครับ ถ้าเราเชื่อมต่อแบบไม่ดูคู่มือนะครับ กดที่ปุ่ม Home อย่างเดียวเนี่ย มันจะเชื่อมต่อไม่ได้นะฮะ แล้วก็ อยู่หน้าแรกเนี่ยมันยังเข้าไม่ได้นะครับ เราต้องใช้การทัชสกรีนก่อนนะครับ พอเข้าไปสู่หน้านี้แล้วก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ เห็นไหมนี่ กดเริ่มฮะครับ มันก็จะมีสัญลักษณ์ของปุ่มแสดงขึ้นมานะครับ เนี่ย ปุ่ม X นะครับ ปุ่ม เอ้ย ปุ่มกากบาท สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม วงกลมนะครับ อาร์ สอง อาร์ หนึ่ง นะครับ อ่า ปุ่ม ผมลองกด อาร์ สอง ก็คือจะเป็นการกระโดด อาร์ หนึ่ง คือการม้วนตัวนะฮะ กด X นี่ก็จะเป็นการ ไอ้ย กดกากบาทจะเป็นการโจมตีปกติ กด B นี่คือการ อ่า skill ที่หนึ่ง สามเหลี่ยมคือ skill ที่สอง วงกลม skill ที่สามนะฮะ สตาร์ทกดกากบาทข้าม อ่ากดอ่ารู้สึกว่าจะกด แอล หนึ่ง แล้วก็ ไม่แน่ใจว่ากดปุ่มอะไร ข้ามอ่าเลือก summon กดข้าม เนี่ย กด
Insufficient range.
โจมตีปกติ ปล่อย ulti ไอ้ปล่อย skill มันตัว
Unable to use. Insufficient range. Unable to use. Insufficient range.
กดข้ามข้ามกด อาร์ หนึ่ง โจมตี ข้าม ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็กด แอล หนึ่ง แอล หนึ่ง แล้วก็ X พร้อมกันจะเป็นการฮิว นะครับจะมีบอกตรงนี้นะครับกดสองปุ่มพร้อมกันนะฮะเนี่ย แอล หนึ่ง แอล หนึ่ง กากบาท แอล หนึ่ง วงกลม ก็จะเป็นการอะไรเลือกใช้ skill ของ อันนี้แหละฮะของ minion เหรอเขาเรียกว่า minion หรือเปล่าตัวนี้ เรียกว่าสมุนของเราหรือเปล่าหรือว่ายังไงสัตว์เลี้ยงหรือเปล่าไม่รู้โอเคครับ สำหรับการสอนก็มีประมาณนี้นี่นะครับสำหรับการปิดจอยนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับ เราไปที่ตรงนี้นะครับแล้วก็สามารถกดปิดบลูทูธได้เลยนะครับผม ปุ๊บมันจะดับให้อัตโนมัติเลยนะครับเห็นไหม พอเชื่อมต่ออีกครั้งหนึ่งเราไม่ต้องไปกดที่ปุ่ม B แล้วนะครับเพราะว่ามันจำค่าอยู่ในบลูทูธแล้วนะครับให้เราเปิดบลูทูธขึ้นมามันจะมีค่าจำอยู่แล้วนะครับดูเอาช็อคสี่เนี่ยเรากดที่ปุ่ม Home ทีเดียวนะครับมันจะเชื่อมต่อให้อัตโนมัติเลยนะครับนี่ฮะนี่เชื่อมต่อแล้วนะครับ ไฟนิ่งแล้วนะครับ โอเคครับ สนใจสั่งซื้อก็ติดต่อมาได้นะครับทาง Facebook JOYPADBOY หรือว่าสั่งซื้อจากลิงก์ใน Shopee ได้เลยนะครับลิงก์สั่งซื้ออยู่ตรง description นะครับกดเข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับจอตัวนี้ราคาห้าร้อยกว่าบาทเองนะครับผม สวัสดีครับ